สำหรับตัวอย่างนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสลักหลังโอนตั๋วเงินรับนะคะกรณีตั๋วชนิดมีดอกเบี้ยนะคะเราจะรับโอนในราคาที่ตกลงกันนะคะโจทย์ได้กำหนดไว้ว่าเมื่อวันที่สิบกรกฎาคมนะคะชมพู่นะชมพู่นะคะได้รับตั๋วเงินรับจากการชำระหนี้ ของนางส้มโอนะคะจำนวน สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะอัตราดอกเบี้ยเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะตั๋วมีอายุ สี่สิบห้า วันนะคะต่อมาวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะนางชมพู่เนี่ยค่ะนางชมพู่ได้สลักหลังโอนตั๋วเงินรับฉบับเนี้ยให้กับนางลิ้นจี่นะคะโดยนางลิ้นจี่เนี่ยรับโอนในราคาที่ตกลงกันอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักถึงความสัมพันธ์ระหว่างสามคนนี้ก่อนว่าเขาเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ เราจะมองที่ชมพู่กับส้มโอก่อนคู่ที่หนึ่งนะคะชมพู่เนี่ยได้รับตั๋วเงินรับจากการชำระหนี้ของส้มโอนะแสดงว่าชมพู่เนี่ยเป็นเจ้าหนี้ค่ะนักเรียนชมพู่เนี่ยเป็นเจ้าหนี้ของส้มโอส้มโอเป็นลูกหนี้ของชมพู่นะสองคนนี้จ่ายชำระหนี้กันด้วยตั๋วนะชมพู่ก็จะมีตั๋วเงินรับอยู่ที่มือตัวเองนะถือไว้นะพอถึงวันครบกำหนดชมพู่ก็จะต้องไปขึ้นเงินแต่ปรากฏว่านะคะมีนางลิ้นจี่เนี่ยค่ะนางลิ้นจี่เนี่ยเขาเป็นเจ้าหนี้ของชมพู่ค่ะนักเรียนเขาเป็นเจ้าหนี้ของชมพู่ เขาไปทวงหนี้ชมพู่ว่าชมพู่ติดหนี้ฉันอยู่นะเพราะฉะนั้นเธอต้องจ่ายชำระหนี้ฉันนะชมพู่ก็เห็นว่าตัวเองมีตั๋วเงินรับอยู่ในมือใช่ไหมคะก็เลยสลักหลังโอนตั๋วฉบับเนี้ยไปจ่ายชำระหนี้ให้กับลิ้นจี่นะก็คือโอนสิทธิ์การรับเงินแทนที่จะเป็นตัวเองรับในวันถึงวันครบกำหนดก็เลยโอนจ่ายชำระหนี้ให้ลิ้นจี่ลิ้นจี่ก็ไปรับเงินในวันที่ครบกำหนดเองคือตกลงกันด้วยราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะทีนี้พอเวลาเราบันทึกบัญชีนะคะนักเรียนก็จะต้องมาตีฟอร์มเป็นสามช่องให้สามคนนี้เขาได้ไปอยู่ในสมุดของตัวเองนะคะ เราจะเริ่มต้นที่ช่องที่หนึ่งเริ่มต้นที่ผู้จ่ายเงินก่อนระบุชื่อไปด้วยเลยนะคะก็คือเป็นเป็นส้มโอใช่ไหมคะอ่าเป็นส้มโอนะคะ คนที่สองก็จะให้อยู่ตรงกลางคือผู้โอนผู้โอนให้อยู่ตรงกลาง ระบุไปเป็นชมพู่นะคะผู้รับโอนก็คือลิ้นจี่ก็คือเป็นช่องสุดท้ายนะเราจะมาเริ่มคู่ที่หนึ่งก่อนก็คือระหว่างชมพู่กับส้มโอนะซึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบกรกฎาคมใช่ไหมคะเราจะเริ่มตามวันที่ก่อนเลยนะเริ่มตามเหตุการณ์ของวันที่ก่อนเลยนะ ส้มโอเนี่ยเขาเป็นลูกหนี้ใช่ไหมคะเขาก็ จ่ายชำระหนี้เวลาเขาจ่ายชำระหนี้เขาจ่ายด้วยตั๋วค่ะนักเรียนเขาก็ออกตั๋วแล้วก็ไปจ่ายชำระหนี้ให้ชมพู่เวลาจ่ายชำระหนี้หนี้ก็ต้องลดใช่หรือไม่ก็จะต้องเดบิตเจ้าหนี้ชมพู่เห็นไหมคะนะแล้วก็เครดิตตั๋วเงินจ่ายนะคะ จ่ายให้ใครจ่ายให้ชมพู่พอชมพู่ได้รับชำระหนี้ชมพู่ก็ต้องเดบิตตั๋วเงินรับนะ ได้รับชำระหนี้จากใครได้รับชำระหนี้จากลูกหนี้ที่ชื่อส้มโออ่ะคู่ที่หนึ่งก็จะหมดไปนะคะก็จะบันทึกอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะคะส่วนลิ้นจี่เหตุการณ์วันที่สิบกรกฎาคมยังไม่เกี่ยวข้องกับตัวเองก็ยังไม่ต้องบันทึกบัญชีนะคะตอนนี้ตั๋วเงินรับค่ะนักเรียนอยู่ที่ชมพู่ ชมพู่ต้องถือตั๋วฉบับนี้นะไว้จนกว่าจะถึงวันครบกำหนดแล้วไปขึ้นเงินใช่ไหมคะนั่นคือเหตุการณ์ปกติที่เราเคยเรียนกันมานะแต่ปรากฏว่านักเรียนลิ้นจี่ซึ่งเป็นเจ้าหนี้เนี่ยเขามาทวงหนี้ชมพู่ค่ะนักเรียนเขามาทวงหนี้ชมพู่เขาบอกว่าชมพู่เธอติดหนี้ฉันอยู่นะเธอต้องจ่ายชำระหนี้ฉันนะชมพู่ก็เห็นว่าตัวเองมีตั๋วเงินรับอยู่ในมือนะก็เลยบอกว่าอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะจ่ายชำระหนี้ให้เธอนะแต่ฉันจะโอนตั๋วเงินรับฉบับเนี้ยไปจ่ายชำระหนี้ให้กับเธอในราคาที่ตกลงกันเราตกลงกันที่ สองหมื่นห้าพัน บาทใช่ไหมแต่เวลาคุณโอนตั๋วตั๋วเงินรับคุณเคยบันทึกเดบิตด้วยยอดจำนวนเงินเท่าไหร่พอเวลาเครดิตออกไปคุณก็ต้องเครดิตด้วยชื่อและจำนวนเงินเท่านั้นถูกต้องไหม แต่ราคาที่ตกลงกันเนี่ยค่ะนักเรียนมันจะถูกมามาถูกบันทึกไว้ตรงนี้เดบิตเจ้าหนี้ลิ้นจี่เพราะคุณโอนตั๋วฉบับเนี้ยเพื่อเพื่อไปจ่ายชำระหนี้ถูกไหมจ่ายชำระหนี้ให้ใครลิ้นจี่เพราะฉะนั้นหนี้ก็ต้องลดคุณก็ต้องเดบิตเจ้าหนี้ลิ้นจี่แต่เงินที่ใส่ตรงนี้เห็นไหมคะเราจะไม่ใส่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะเราจะใส่ในราคาที่ตกลงกันก็คือ สองหมื่นห้าพัน ทีนี้ผลต่างที่เกิดขึ้นจะไปปรากฏอยู่ทางด้านเดบิตถ้าปะถ้าปรากฏอยู่ทางด้านเดบิตให้นักเรียนใช้ชื่อดอกเบี้ยจ่ายนึกออกไหมใช้ชื่อดอกเบี้ยจ่ายก็คือต่างกันที่เจ็ดร้อยบาท ลิ้นจี่ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ของชมพู่คุณได้รับชำระหนี้เป็นตั๋วก็คือเขาโอนตั๋วมาเพื่อชำระหนี้ให้คุณคุณได้รับชำระหนี้เห็นไหมเขาโอนมาให้คุณคุณก็เดบิตเลยค่ะเดบิตตั๋วเงินรับด้วยชื่อและเงินเท่ากันเห็นไหมตั๋วเงินรับเนี่ยชื่อและเงินมันจะเท่ากันเชื่อมโยงกันไปหมดนะคะ รับชำระหนี้จากใครรับชำระหนี้จากชมพู่คุณก็เครดิตลูกหนี้ชมพู่ออกไปสิในเมื่อคุณได้รับตั๋วเงินรับแล้วคุณก็เครดิตลูกหนี้ออกไปแล้วเวลาเครดิตลูกหนี้ออกไปให้นักเรียนเครดิตด้วยราคาที่ตกลงกันนะเนี่ย สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะไม่ใช่มูลค่าของตั๋วนะด้วยราคาที่ตกลงกันเท่านี้ผลต่างที่เกิดขึ้นปรากฏอยู่ทางด้านเครดิตนะให้คุณบันทึกชื่อว่าดอกเบี้ยรับนะคะจำนวนเงินเจ็ดร้อยบาทนะ ทีเนี้ยตอนเนี้ย ตอนเนี้ยตั๋วเงินรับฉบับเนี้ยไปอยู่ที่มือของลิ้นจี่และไปอยู่ที่มือของลิ้นจี่และลิ้นจี่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินตามตั๋วในวันที่ครบกำหนดก็ถือตั๋วนั้นไว้จนกระทั่งถึงวันครบกำหนดคือวันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบสี่สิงหา จากที่คุณเคยเดบิตตั๋วเงินรับพอถึงเวลาคุณจะไปขึ้นเงิน คุณต้องเครดิตเงินสดออกเครดิตตั๋วเงินรับออกไปเลยค่ะนะคุณจะไปรับเป็นเงินแล้วนะคุณก็เดบิตเงินสดเลยเพราะว่าวันครบกำหนดคุณจะได้รับเงินตามตั๋วเลยเครดิตตั๋วเงินรับออกไปนะคะ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาททีเนี้ยดอกเบี้ยรับตัวเนี้ยค่ะนักเรียนนะดอกเบี้ยรับตัวเนี้ยเวลาเราคำนวณตั๋วฉบับเนี้ยเป็นตั๋วชนิดมีดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยจะต้องเกิดขึ้นในวันที่ครบกำหนด เกิดขึ้นในวันที่ครบกำหนดเท่าไหร่ให้นักเรียนเอาเงินหน้าตั๋วตั้งเลยค่ะก็คือ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทใช่ไหมคะเราจะต้องคูณกับอัตราดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์เมื่อกี้โจทย์กำหนดกี่เปอร์เซ็นต์คะย้อนกลับขึ้นไปดูข้างบนโจทย์กำหนดขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ โจทย์กำหนดมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ อายุตั๋ว สี่สิบห้า วันเพราะฉะนั้นเราจะคูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ กับอีก สี่สิบห้า วันอ่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบสอง ส่วนร้อยใช่ไหมคะแล้วก็คูณด้วย สี่สิบห้า วันคูณด้วยอายุของตั๋ว สี่สิบห้า วันนะคะ หารด้วย ปีธุรกิจอ่ะสมมติว่าครูกำหนดเป็น สามร้อยหกสิบ ก็ใช้ สามร้อยหกสิบ ถ้ากำหนด สามร้อยหกสิบห้า ก็ใช้ สามร้อยหกสิบห้า ก็จะได้ดอกเบี้ยรับเท่ากับ สามร้อยแปดสิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์นะคะอันนี้คือวันที่ครบกำหนดของเขาก็จะเดบิตอะไรคะเดบิตเงินสดไปเลยเพราะว่าตั๋วเงินรับเงินหน้าตั๋วบวกกับดอกเบี้ยรับก็จะกลายเป็นเงินสดนะ ดอกเบี้ยรับจะเกิดขึ้นกรณีที่ตั๋วฉบับนี้เป็นตั๋วมีเป็นตั๋วชนิดมีดอกเบี้ยดอกเบี้ยจะเกิดขึ้นในวันที่ครบกำหนดเลยค่ะคูณด้วยอัตราดอกเบี้ยคูณด้วยอายุของตั๋วนะแล้วคุณก็เดบิตเงินสดนั้นซะ คนที่จ่ายเงินคือคนแรกเลยค่ะคนที่จ่ายเงินคือคนแรกจำได้ไหมที่เขาเครดิตตั๋วเงินจ่ายไว้นี่เห็นไหมคะ เขาเครดิตตั๋วเงินจ่ายไว้เพราะฉะนั้นเวลาถึงวันครบกำหนดเขาก็จะต้องเดบิตตั๋วเงินจ่ายออกไปด้วยชื่อและเงินที่เท่ากันแล้วก็เป็นตั๋วชนิดมีดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องจ่ายดอกเบี้ยนี้เช่นเดียวกันโดยใช้การคำนวณเหมือนกันเลยค่ะเนี่ยค่ะ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย คูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คูณ สี่สิบห้า วันเหมือนกันเลยค่ะก็จะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์เราก็จะเอาเงินหน้าตั๋วบวกกับดอกเบี้ยจ่ายตัวเนี้ยจ่ายออกไปเลยค่ะเป็นเงินสดเห็นไหมคะก็จะเป็น สองหมื่นหกพันแปดสิบห้า บาทกับ ห้าสิบ สตางค์นั่นเองนะคะ